อ้าสบายดีพี Trail ่น้องมือนี like ้เป <c oughs> er like like ็นภาพบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องคอยเห็นภาพบรรยากาศอันอันที่พี่น้องบ่เคยเห็นเนาะอันนี้คือกกไม่สังคํมพี่น้องคนเล่าเฮ้านะเม็นพายกับผู้ว่ากกไม่สังคํมแต่ว่ามันเป็นภาพที่แปลกแปลกประหลาดพี่น้องที่พี่น้องบ่เคยเห็นมาก่อนมาจ้ะเด้อให้พี่น้องคอยเบิ่งประดกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือกกไม่สังคัมเนาะเม็ดไายกับ ผู้ดีก็องน้ไม้สางค้ำมาจ้ะขับไปเจ้าที่ไทยเบื่องเครื่องก่อนแต่ว่าเบื้องตัอจริงเล้วก้อนไม้ยงงามพี่น้องมีลั้อันงามลกน้าดีพี่น้องแต่ว่าจะให้พี่น้องเห็นอยู่บางไรเห็นอยู่บางลุ่มก้อน้ำไม้คือวมาหากน้งไม้นะพี่น้องสภาพตัวเบื้องรุ่มของก้อนน้ำไม้คือเงาของมันนะพี่น้องอันพี่น้องสังเกตุว่ามันแปลกประหลาดอยู่บางไรล่ะเพื่อว่าจู่ก้อนน้ำไม้อัน แปนด้วยพี่น้องเนาะแปนแปนด้วยตัวแปนอยู่กลางโกนไม่นะพี่น้องอันนี้มันบบมันบบเม่นว่าเกิดจากธรรมศาสตร์ด้วยพี่น้องอ่าอันนี้กับโบเม่นว่ามูรุดเลยพี่น้องอันนี้เม่นพี่น้องเปน็นส้นเศร้าโผให้งานมาทํางานอยู่นี่นะพี่น้องมาหากินเม่ไพกับมะคุดเตโนไม่นอเดียวนี่ยจนจนไม่มีโอกาสเกิดนอพี่น้อง มันลักษณะคือมูรุดว่าซะเนาะถ้าพระเจ้าคืดคืดว่าก้อนไม้ก้อนนีบวบบตั้มก้ซิบเถื่อตอมือมีพี่น้องมาหาเนะี่ยพอไรก็มหาเตียวว่าลเลยกระเบนอกเดียวคามหามันหลายคนมาหาพน,หนันซับพี่น้องจนก้อนไม่บ่มีโอกาสเดืเกิดหน่อนพี่น,อน้องเพราะว่าเกิดนนหน่อพี่น้องขนาดแหนงมั่นนะนะยังไม่มีโอกาสเดืเกิดพี่น,อน้องเนาะให้พี่น้องคอยบึงสภาพพ้มปจริงไป้ํากัน อันนี้เบิ่งข้นไปจริงด้อพี่น้องด้วยจนจนแน่งมันบูมี่พีนาานนะนนะ่น้องแล้วบ้างเถอะถ้าเบิ่งคักนะตัวหักมั่นนะหันกนกไม้หนนะตัวเงามั่นนะจนเบิ่งคักจนถ้าก็จนเหี่ยนเบิดพี่น้องจนเหี่ยนด้วยมาจ้าเพราะว่าแต่เงาหน่อไม้ขนาดตัวดินตัวไก่ตัวไม้ก็ยังเจือนนออกไปน้ำ บาสาแต่ว่านอไม่สั่งคำมโนนี่เนี่ยนะถ้าวราใดเห็นเห็นนอมันก็นถือว่าผู้นั้นเป็นบุญมีที่สุดบาส่านอผู้นั้นเป็นโชคดีที่สุดบาสาเน้องพี่น,อน้องเนาะตามเขาพเจ้าไรสังเกตน,นี่สีมีนอเน,น้นๆนอโตอม้มั่นกาจิเม่นว่าเขาบุเห็นบ่หรื่อว่าเขาบ่าท่านี้เอาหรือว่าจะไรทั้งนอกทั้งในแปนด้วยพี่น้อง ให้พี่น้องเห็นสภาพทั้งในเกี้ยงเลยขนาดใบมันก็นยังเกือบุมบ,บุมีี่วท่าข้าพเจ้าค,ค,ค,คือคือแบบตระตกลัวมือหนึ่งสิบเถื่อเลยตำตำทุม่มหนึ่แปดจนจนจนดินบาวบว่างเลยลักษณะคือมูนพี่นอ้นนองน้องพี่น้องเนาะคอยบุงไปํากันสภาพควมเป็นปจริงของโกลนไม่มก็เนี่ยนะไทยควนเป็นปจริงให้พี่น้องเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เคลื่อหลักไปใต้ต้นมันเลยพี่น้องใต้ต้นโกนไม้ยโก,กนี่จนไม่มีโอกาสเลยอันสืบพันธุ์ว่าจ้ะจนไม่มีโอกาสเลยแตกหน่อเนาะวันนี้มาถ่ายวีดีโอกับนางฮัตเรดีเนาะเกี่ยวกับโกนไม้อันบ่บ่มีหน่ออันนั่งฮัตเตอจะจะไปยืนป่นู่บนญให้พี่น้องบังเนี่ยอันนี้นางฮัตเรดีรหันบเลม้าหาหนอม้เด้อพี่น้องมาเบิ่งสภาพพุ่มจริงของโกนไม้สังคมเนาะนางฮัตเรดีเนาะ ะมะบึงเอ่อมีจริงมันจะไรนะนอไป่ไต้ต้นมันเนาะเออเออ,อ,อเอาไอกรอนใหมสู้ๆเด้อสูซูอ่อาสภาพข้อมีจริงของกรอนใหม่เอถ่ายสุดขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อก็ไล่ติดตามคลิปของผู้อ่อนไม่วงกับโคไหโชคให้มันให้ยูนิเมี่ยงกับหู้คนเด้อเอาให้ลำไหด้วยอ่ะน,า,นาทีไปไปพเนี้ยไปไปพี่น้องเอพีเนี้ยเออ อถ้าไก่ให้นังขัสดีให้พี่น้องเห็ยนนังขัสดีเอ้อขอขอบใจเด้อพี่หรอก